เมื่อก่อนหลักของชีวิตเอมมี่คือวงการบันเทิงเพราะเอมมี่รักวงการบันเทิงพอเจอเรื่องแย่ๆช่วงนึงเอมมี่ก็เลยถอยสุดท้ายข่าวนี้มันพังชีวิตเอมมี่มากๆ เอมมี่แม็กซิมโกงยี่สิบแปดล้าน มันเหมือนจบแล้วอะชีวิตเอมมี่อะไรเงี้ยค่ะพอเราโตขึ้นค่ะความคิดความอ่านของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมดไม่ว่าอะไรก็ตามเอมมี่จะทำพี่ยอดเป็นยี่สิบล้าน เราย้ำเสมอว่าเราไม่ได้ตกอับ เราก็แย่แต่ทำไมเรายังสู้อยู่ใกล้กันแท้ๆกลับมาดูถูกกันเราเลยมีความรู้สึกว่า มันก็แย่นะเอมมี่อมรวรรณสิริกิติรัตน์นะคะหรือว่าเอมมี่แม็กซิมค่ะ มันรู้สึกว่าในวันนั้นที่เราแย่ที่สุดไม่มีใครแม้แต่จะพยายามช่วยเราเลย